เปลี่ยนสีไปในตัวมะขาม ไม่ไม่ขังเลยเหรอ
หายหมด
ไป
ครับผมครับผม
ฝนตกหนักๆตรงนี้ก็จะท่วมนะครับ ในหมู่บ้านน้ำจะระบายไม่ทัน เสียงลมอาจจะแรงไปนิดขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมเอามือปิดรูไมค์ไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวใช้ผ้าเช็ดหน้า ปิด ปิดถามเลย สิ่งที่กลัวเวลาลุยน้ำนะครับเวสป้าเนี่ยเขาบอกว่าปั๊ม ตัวไดไดหรือปั๊มที่เปิดเบาะไฟฟ้านะครับมันจะอยู่ช่วง ช่วงใต้พักเท้า แล้วเวลา พอเราลุยน้ำท่วมเนี่ยใช้ไปสักระยะหนึ่งอะ มอเตอร์มอเตอร์มันก็จะเสีย นะครับ น่าจะอยู่ในประกันนะฮะ ถ้ารถยังอยู่ในระยะเนี่ยน่าจะไปเคลมได้ ครับ นี่ผมขับมาร้อย ไม่เห็นนะ ร้อยสี่สิบสองกิโลรถหนึ่งเดือนนะครับยังไม่เจอปัญหาใดๆนะฮะ หลายๆท่านกังวลนะครับ ว่าออกรถมาแล้วกลัวจะพังนะ ถ้าชอบนะครับ ขี่เลยครับ ใจรักเนี่ยเราขี่ไปเลยลุยไปเลย นะครับ นี่ครับ ตั้งขาตั้งเดียวอาจจะเสี่ยงหน่อยนะครับ เสี่ยงเลยเดี๋ยวเราตั้งขาตั้งคู่นะ โอเค อย่างนี้อุ่นใจนะครับ เข้าเซเว่นสักครู่ นะครับได้กิมจิขนมเปี๊ยวนะครับ เสียไป ไม่เสีย โอเค เอาผ้า เอาผ้าเช็ดหน้าปิดปิดรูไม้นะ โอเค Let's go. รถผมโหลดหน้าสองนิ้วนะครับ หลังโหลดหนึ่งนิ้ว เจอเนินหลังเต่าเนี่ย ท้องรถจะไม่คลูดนะครับไม่คลูดไปกับเนี่ยฮะเนินหลังเต่าใหญ่ๆเนี่ย โอเค แต่พอดีว่าทรงมันผมรู้สึกมันเตี้ยไปหน่อยผมก็เลย ถอดตัวโหลดหลังออกละ อ่าอยากได้ทรงครับอยากได้ทรง นะครับ ครับเวลาขึ้นเนินนะครับเราก็จะเบาๆเพราะว่า ผมก็คิดคนเดียวนะครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็คือ ลูกปืนคอเนี่ยอาจจะยืดระยะออกไปถ้าเราไม่ไปกระแทกมันมาก นะครับเพราะว่ามันเป็น โบอาร์มครับ อาร์มเดี่ยว ล้อหน้าอย่างเงี้ยน้ำหนักผมไม่แน่ใจว่ามัน จะรับมากกว่ารถ รถทั่วๆไปหรือเปล่าที่มีโช้คคู่ ก็หยอดหยอด หยอด คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ถ่ายถ่ายเพลินๆด้วยครับผมก็พยายามจะฝึก ฝึกเล่นฝึกฝึกเอ่อเล่น YouTube เล่นพวกอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อ เป็นแนวทางครับดูเพลินๆ ครับ เออเขาเนี่ยว่ากล้องผมก็ใช้เป็นโทรศัพท์ ของบ้านๆนะเรดมี่ ครับยังตัดต่อไม่เป็นด้วยซ้ำครับ ก็หวังนะครับหวังว่าจะได้มีโอกาสมีรายได้จากช่องทางของ YouTube แต่ผมว่า เป็นไปไม่ได้ครับเพราะคนติดตามผมไม่ถึงกับเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ก็ถ่ายเรื่อยๆครับถ่ายลงให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ทางเข้าหมู่บ้านผมก็จะเลิกหน่อย นะฮะเนินก็จะเยอะนะครับก็จะอาศัยว่า เบาแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นเนิน เปิดไฟสูงไปเลย อืม เดี๋ยวไปจอดรถเสร็จผมก็จะล้างนะครับเพราะว่า เพิ่งเคยลุยน้ำครั้งแรกนะครับ โอ้ เห่อด้วยฮะเห่อของใหม่ด้วยแล้วก็กลัวเป็นสนิมอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ก็ต้อง ดูแลกันสักนิดนึงนะครับ ก็ยังถ่ายอยู่ น้องเวสป้า เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตรงที่จอดรถแล้วก็ ล้างรถกันนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยมนะเนี่ย ค่อยๆขึ้นไป ล้างเสร็จแล้วนะครับ